องที่อยากมาหาเห็ดกะเก็บรายละเอียดดีๆเด้อครับพ่อพี่น้อง เราจะได้หูว่าครับ เห็ดกอเอาครับสี่ดอกป้าตัวครับ เห็ด สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับสาวแหล่บ้านป้าครับ เห็ดผึ่งดำครับ อาหายับ อื้อดอกงามขนาดเลยครับ แดงหลังซ้ำครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอดันท่องเก็บเห็ดครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นช่วงสายของวันที่ห้า เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พิกัดนั่นคือป่าโนนทองหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเขาครับพ่อพี่น้องเขาจะเริ่มจากไอ้ริมฝั่งห้วยคำเต็นไปครับ มาลุ้นกันนะครับพ่อพี่น้องอยู่ที่ริมฝั่งห้วยคำเต็นนี่จะไม่เห็นจังเกิดพ่อในห้องได้เก็บแน่และสิมานบ่ครับ สิจบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ดอกแรกแหกมันครับ เห็ดแดงกอนะครับดอกตุ้มๆเลยครับ มาลุ้นครับพ่อพี่น้องว่าเฮามาที่สวยอย่างสีนี่สีมานบ่ครับ ตามเห็ดแดงหลังซ้ำครับ ข้างหน้าเป็นเห็ดแดงกอหนากันครับ เขาคู่เลยครับ สีย่างจังสีแหละครับพี่น้องเห็นย่างดอกใหญ่คือสีบ่ย่างหรอกครับเพราะว่าข้ามาสวยครับ ริมฟังคำเต็นสิไปจะได้ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ตามเน็ตก็เอาครับ ดอกงามขนาดครับเสียที่จะเช็ดเกิดห่างครับพี่น้องหรือว่าเข้ามาน้ำกลนเขากับบุหูเด้อครับ แต่ธรรมดาทันเฮ็ดเด็กเกิดมันเฮาที่มาน้ำกลนก็พอได้เก็บอยู่หน้าครับ หาตัวครับไปได้ถึงพ่อสิครับ เห็ดก็เอาครับสี่ดอกเลยครับที่จุดนี้ครับ มาลุ้นครับพี่น้องมาที่สวยมาผู้เดียวสำครับ แม่บ้านไม่ค่อยสบายครับ เลยเดี๋ยวมาผู้เดียว มาลุ้นว่าจะหมานสักไหมครับ แต่บ่เครื่องตาถือว่าหมานเนาะครับ เห็ดกอหน่อยครับ บางคนเกินเห็ดน้ำมาครับ ดอกงามขนาดเลยทั้งนาก็อีกแล้วครับ ดอกเริ่มเทิมเลยครับ เอามาเห็ดแดงกอนาเลยครับดอกคนใจหนึ่งครับนะ ป้าตัวครับ เห็ดเผึ่งแอครับ ว่าแต่ จะบ่พอครับ มีหลงเหลือให้ได้เก็บอยู่ครับ ดูครับว่าสิมาสำเร็จครับวันนี้ครับ เห็ดเผึ่งตีนเต้าครับ บางคนเอิ้นเห็ดเผึ่งเตี้ยครับ แกงแซ่บๆครับเห็ดเผึ่งชนิดนี้ก็ได้ครับ ไปต่อครับ เห็ดเผึ่งเตี้ยแล้วเห็ดเผึ่งนิดหน่อยครับ คนเอิ้นเห็ดเหลืองน้องพอบางคนเอิ้นเห็ดเผึ่งเหลืองครับ แกงแซ่บครับ เห็ดเผึ่งชนิดนี้ก็ได้ครับ สวยแล้วครับ เห็ดเผึ่งเทียนครับ ดอกงามขนาดเลยซ้ำที่พอแต่ละดอกครับ ว่างฝนตกไปแห้งหนึ่งครับพี่น้อง ไปเลยครับ เห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงแดงครับ ตามเห็ดเผิงขาวครับ ดอกเดียวครับ ตั้งหนาไปอีกครับดอกนึงครับ ดอกยังดอกน้อยอยู่ครับ นี่รุดสำครับ แกงนี่หวานกันนะครับกับไอเห็ดเผิงดำครับ รสชาติอันนี้เดียวกันครับ ยำกรุบกรุบดีแห้งครับ ไปต่อครับ เห็ดกอแดงหน่อยครับ เห็ดเผิงน้ำอ้อยครับ ผู้ซ้ำสิพอแต่ละดอกครับพี่น้องฝนเพราะว่าหวานฝนตกแห้งแห้งปวดครับ ดอกงามๆครับแกงหวานหวานครับเห็ดเผิงน้ำอ้อยสมซื่อเพิ่นแล้วครับ ไปต่อครับ เห็ดกอแดงแกงหวานครับ มันก็จะพอแต่ประมาณรุ่นนี้แหละครับพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ก็สีบ่พอหรอกครับ หนามีอยู่ครับ สวยๆเลยครับ กำลังแกงเสียบๆทีละครับสำนี้ครับ ยำกรุบๆดีครับสำนี้ครับ สวยๆเลยครับ งามครับงามครับ ตามเห็ดแดงหลังซ้ำครับทั้งหนามีดอกนึงครับโอ้ดอกงามครับ นะครับ เฮ้ยครับ ตีแล้วครับ ดอกบักงามนะครับ แดงหลังซ้ำกันครับ มาลุ้นครับพี่น้องมามาผู้เดียวนี่สิหมานบ่ครับ เห็ดหลังมุมครับ ดอกงามขนาดครับ เขาคู่ครับขาหยาอาดลาดเลย สวยๆเลยครับ เห็ดอุ่งนกครับ ดอกเดียวโดดๆครับ ปลาตัวครับเห็ดผึ่งแอร์ครับ ดอกบักไงนะครับ คนเงินเห็ดผึ่งขาเลือดครับคนเงินเห็ดผึ่งขาขนครับ ไปต่อครับ อยู่นี่ครับดอกนึงครับ เห็ดผึ่งแอร์ครับ ตามเห็ดผึ่งดำครับ ซ้ำอยู่พอแต่ละดอกครับ แต่ดอกงามขนาดครับดอกนี้ก็ได้อยู่ดอกเดียวก็ได้ ไปต่อครับ สาวแหล่บ้านป้าครับ ดอกงามเลยครับตุ้มๆที่สวยเลยครับ ธรรมดาจะอยู่เป็นมูเป็นกอดนะครับแต่ยังอยู่ซ้ำนี่ครับ ไปต่อครับ เห็ดผึ่งดำครับ ถ้าหายับขึ้นมาไก่สีหอดหยอดคำเต็นนะครับ เห็ดเกิดห้างครับพี่น้อง ผู้สีมาหากะ พิจารณาเด้อครับธรรมดาก็บ่ได้ลอกคักปานนี้หรอกครับ อื้อดอกงามขนาดเลยครับ เยอะที่ที่มีดอกเดียวครับ เป็นกระปุกลูกครับคือตุ๊กตาลมลูกนี่ครับ เห็ดขาวดินครับ อุตส่าห์ว่าจะแวะในดอนวัดกะเห็นคนหาหลายแห่งครับพี่น้อง ก็ส่วนมากเห็นแต่เพิ่นได้เห็ดขาวดินกันครับ ไปต่อครับ เห็ดแดงกอครับ เหลือเห็นจังสี่แล้วครับ กอหนาครับ เห็ดขาวดินครับ คนก็เห็ดหนาขาวครับ ดอกง่ายนึงครับผมนะ หนาครับดอกนึงครับ กำลังงามเลยครับ สวยๆเลยครับ ชุบแป้งทอดครับ ไปมกไปแกงในเบิดครับเห็ดขาวดินเพราะเป็นเห็ดที่สุกเร็วครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับโอ้ยดอกงามขนาดเลย ดอกแข็งก็ทอดดีแห้งครับ เสียที่อยู่ดอกเดียวครับไปต่อครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ ดอกงามขนาดครับเสียที่อยู่ดอกเดียวครับ อือ ตุ้มๆสวยเลยครับ เอ้า ฝนลงคักไรครับ ทางน้ำอยู่ครับ มีตองบกดีขนาดครับ งามเลยครับ เพื่อพี่น้องที่ ไอ้ต้องการอยากจะมาหาเห็ดกับฟังพิกัดเก็บรายละเอียดดีๆเด้อครับจังสีได้รู้ว่าเห็ดนี่เกิด หนาหรือว่าเกิดบางจังสีบ่ได้เสียความรู้สึกครับ ไปต่อครับ สามดอกนี้งามขนาดครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ สีสวยเลยครับ ธรรมดาอยู่ยอดคำเต็นนี่เพิ่นจะออกหนาขนาดนะครับเพชรแดงหลังสำแต่คือว่าล่ะเพราะว่า คุณมาไต่ก้อนก็มีครับ จนท้องกว่าสิบหอดนี่ก็บายพอดีครับ เดี๋ยวนี้ก็บายสองแล้วครับ ทางน้ำอยู่ครับ งามเลยครับ แดงแจ๊ะเลยครับ ตุ่นของเราไปเรื่อยๆครับ ครับ พ่อพี่น้องตอนนี้เขาก็ย้ายไม้มาไอ้พระลานปราสาทด้วยครับ แล้วเขาก็มาฟอเห็ดแล้วครับนี่ เป็นเห็ดแดงกอครับ สวยๆเลยครับ เออสุดยอดเลยครับ ผมบักงามนะครับ ตามเห็ดก้อหน่อยครับ สวยๆกันครับ อันนี้กอชี่ครับ เอ้ยดอกเป็นไงนะครับ ดูน้องกันครับพี่น้องว่าจะ หมานสำไรครับพี่เฮ็ดยังแน่เกิดครับ สองสามดอกครับ โอ้ดอกบางงามนะครับ เกิดงามกันครับ ตัวนี้เฮ็ดน้ำหมากครับก้อนน้ำหมาก ปลาตัวครับดอกเบิ่มเถิมเลยครับ ปิ่งปนได้ครับตอนนี้ครับ เฮ็ดเฉือก็ได้พอดีเฮ็ดเฉือกันครับ กอชี่ครับ ดอกแข็งจะถอดดีแฮงครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ มันมีดอกเดียวโดดๆครับ ลองปลาลงดงจะได้นี่ครับ ตามเห็ดแดงกอครับ ปิ่งปนได้เสยครับซ้ำนี่เห็ดเสือกระไดครับ ข้างหน้าเป็นเห็ดแดงหลังซ้ำครับ สกอเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับต้องเพ่งบ่งกือดึกเอาครับ ดอกงามขนาดเลยเห็ดข้างจะทอดอยู่ครับ ดอกนี้ก็งามขนาดครับ เสียที่ที่เขาพ่อมองละดอกครับ ตามเห็ดขาวดินครับ ธรรมดาอยู่พระลานปราสาทนี่ เห็ดขาวดินจะคือดอกฝ่ายนะครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกแรกนะครับอยู่ไอ้ไต่พระลานห้องบวกครับ ใหญ่ไหมมาไต่พระลานห้องบวกนะ ตามนี่เห็ดแดงกอครับ ดอกตุ้มๆที่สวยเลยครับ ดุนว่าจะได้ร้ายสันไหนครับมื่อนี้ สิมานบ่ครับใส่เครื่องตาซื้อว่าหมานเนาะครับ ปลาตัวครับ กำลังเป็นยำกรุบๆดีๆครับท่านนี้ครับ เห็ดแดงกอครับ ตุ้มๆสวยๆเลยครับ หรือกำลังพอดีแกงแซ่บๆครับท่านนี้ครับ เห็ดคอแดงครับกำลังพอดี ครับตอนครับกำลังยำหวานครับ ฝนกระตกก็ฝนฝ่าห้องฟ้าครับทั้งไหนครับดอกนึงครับ ดอกสวยๆเลยครับหาคงกลับแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นว่าซ้ำของรถเขาได้เท่าไหร่จักดอกครับ สวยๆกันครับ กำลังพอดีแกงกับแสบครับตอนนี้ครับ กีมันก็มีหลายครับ แต่มันหน่อยแห้งปวดเอาบ่ได้ครับ แกงหลังซ้ำครับ สวยๆเลยครับนะ ปลาหยางอัดลาดด้วยครับ แดงหลังซ้ำครับ เห็ดของขาวครับ ดอกสวยๆเลย แต่ที่นี้มีดอกเดียวครับ เห็ดกอครับ ดอกเป็นไงนะครับ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอยนันท่องครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับ เฮาก็ได้เครื่องตายดอกครับถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะครับมื้อนี้ พอมาสวยๆครับ ไปหม่องใดก็มีแต่ห้อยเขาเก็บก่อน ก็ไปเล่มขี่เก่าเขาแน่ครับ ก็ได้เครื่องตาอยู่ครับ เห็ดเฮาก็ได้ดอกงามอยู่ดอกครับมื้อนี้ สำหรับพ่อพี่น้องที่อยากมาหาเห็ดกะเก็บรายละเอียดดีๆเด้อครับพ่อพี่น้อง เฮาจะได้ฮู้ว่าเฮาสมควรที่จะมาบ่หรือว่าบ่มาครับ ฟังพิกัดจับรายละเอียดได้ดีให้ดีๆครับ ครับ พ่อพี่น้องมักน้ำมอครับจอนันท่องเก็บเห็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งเด้อครับที่เข้ามารับชมจอยดันท่องครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาให้กับจอยดันท่องผู้นี้ มักน้ำบอครับพ่อพี่น้องขันมากระซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยดันท่องนำเด้อครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาให้กับจอยดันท่องผู้นี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบความสุขความเจริญถ้าท่านไม่ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านไม่สุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาจะได้ขอได้สมหวังปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอาโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุขูสุคนครับ กราบสวัสดีครับ พอคลิปหน้าครับ